ท่ามกลางการเหยียดเชื้อชาติที่เลวทรามต่อนักเตะที่เป็นอนาคตของวงการฟุตบอลอย่างวินี่จูเนียร์ถือเป็นการกระทำที่ไม่ควรให้อภัยใช่ครับเขาอาจจะเล่นฟุตบอลสร้างความหงุดหงิดให้กับคู่แข่งและเดือดดาลอยู่ตลอดเวลาแต่การโจมตีเขาโดยการดูถูกชาติพันธุ์ถือว่าเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้เขามีค่าเกินกว่าจะต้องมาเจอสิ่งต่ำตมอะไรแบบนี้กับผลงานในสองฤดูกาลหลังสุดวินนี่เปลี่ยนจากนักฟุตบอลที่สาวกราชันยี้เข้าเส้นสู่สตาร์ที่ทีมจะขาดไปไม่ได้เทียบเท่ากับเบนเซม่าและในฐานะนักเตะซัมบ้าในยุคปัจจุบันเขาดูจะโดดเด่นที่สุดในเวทีฟุตบอลบนทวีปยุโรปเพราะช่วงหลังดูเหมือนจะมีเพียงแค่เขาคนเดียวนะครับที่เป็นแข้งดาวรุ่งอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีจากบราซิลที่ทำผลงานได้ดีที่สุดซึ่งก็ต้องยอมรับกันว่าช่วงหลังๆนั้นดาวรุ่งชั้นยอดชาวบราซิลกับฟุตบอลยุโรปนั้นค่อนข้างจะซบเซาลงไปเยอะพอสมควรถึงแม้จะมีการส่งออกนักเตะในทุกปีเหมือนที่เคยนะครับแต่คนที่โด่งดังเป็นพลุแตกได้อย่างเนย์มาร์บอกเลยว่าหาแทบไม่มีส่วนมากหนักไปทางที่ดาวรุ่งที่ไม่ได้พิสูจน์อะไรมากมายกับทีมเก่าก็ต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากทีมไปแต่เมื่อสี่ปีที่แล้วก็ปรากฏชื่อเด็กชายคนหนึ่งวัยสิบแปดปีที่สร้างชื่อกับฟลาเมงโกจนกลายเป็นเป้าเสริมทัพไปทั่วยุโรปของบรรดาทีมระดับบิ๊กๆและมันจบลงที่ยักษ์ลาลิก้าอย่างเรอัล มาดริดชื่อของเขาคือวินิซิอุส จูเนียร์และวันนี้ทีมงาน FootballMax จะพาทุกคนไปรู้จักเขาให้มากขึ้น จุดเริ่มต้นแสนลำบากวินิซิอุส โชเซ่ ไปชาวเดอโอลิเวรา ชูเนียร์หรือวินิซิอุส จูเนียร์เกิดเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมปี สองพัน ที่เมืองเซากอนซาโลในรัฐริโอเดจาเนโรประเทศบราซิลโดยมีคุณพ่อวินิซิอุสซีเนียร์และคุณแม่ตาติอาน่าดูแลครอบครัวชีวิตของคนในบ้านหลังนี้เป็นไปอย่างยากลำบากนะครับเพราะด้วยความที่เป็นครอบครัวใหญ่มีพี่น้องรวมเขาด้วยก็สี่คนเข้าไปแล้วอาหารแต่ละมื้อจึงหามาได้ยากเย็นเหลือเกินแต่โชคดีนะครับที่คุณลุงยูลิซิสยังคงดูแลครอบครัวนี้อยู่ตลอดจากนี้ไปผู้เล่าขอเรียกวีนี่แทนที่ของวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเมื่อตอนยังเด็กวีนี่เป็นเด็กที่ใจเย็นไม่ค่อยสุงสิงกับใครติดการเล่นวิดีโอเกมและเล่นมือถือแทบจะทั้งวันเขาเป็นแฟนตัวยงของเกมฟีฟ่าและชอบเหลือเกินที่จะใช้บาร์เซโลนาที่มีเมสซี่บดขยี้ทีมอื่นๆในเกมจริงๆผมก็ออกไปเตะบอลกับเพื่อนๆที่อยู่ตามท้องถนนอยู่บ่อยๆนั่นแหละฮะผมจะกลับบ้านก็ต่อเมื่ออยากเล่นฟีฟ่ากินข้าวแล้วก็เข้านอนครับ เส้นทางลูกหนังโดยชาเปาวีนี่ก็เหมือนเด็กบ้าบอลชาวแซมบ้าหลายๆคนนะครับเขาหมกมุ่นกับทักษะแปลกๆเท่ๆที่จะนำมาใช้อยู่เสมอและถ้าชาเปาหรือที่อ่านออกเสียงเป็นภาษาไทยว่าชาเปานั้นก็ทำให้เขาตกหลุมรักมันได้ในทันทีท่านี้จะใช้วิธีการยกบอลสวนทางข้ามหัวคู่ต่อสู้และวีนี่ก็ค้นพบไอดอลของเขาจากท่านี้แน่นอนว่าช่วงอายุของเขาในตอนนั้นโรบินโญ่สตาร์ดาวรุ่งแห่งยุคกำลังดังเป็นพลุแตกไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าถ้าชาเปานั้นทำให้วินนี่รักฟุตบอลจนถอนตัวไม่ขึ้นมันนำพาเขาไปสู่ทีมฟุตซอลท้องถิ่นและไต่ระดับขึ้นมานับตั้งแต่วันนั้นวินนี่เริ่มเข้าเรียนช้าหน่อยนะครับในวัยหกขวบซึ่งเป็นหนึ่งในหนึ่งร้อยยี่สิบห้าโรงเรียนทั่วฟลาเมงโกในบราซิลซึ่งหลังจากเข้าเรียนแล้วนะครับพ่อแม่ก็ให้เขารออีกหนึ่งปีถึงจะให้เริ่มต้นเส้นทางฟุตบอลอย่างที่ต้องการ แข้งเทพโต๊ะเล็กสุดท้ายเจ้าหนูวินนี่ก็ได้รับอนุญาตให้ลงทะเบียนกับทีมฟุตซอลที่กันโตโดริโอซึ่งเป็นสโมสรที่มีชื่อเสียงทางตอนใต้ของเซากอนซาโลนะครับช่วงแรกมันก็เป็นไปได้ด้วยดีพ่อแม่ของเขาให้เงินสำหรับเดินทางไปฝึกซ้อมโดยการนั่งเรือข้ามฟากไปแต่มาในช่วงหลังๆครอบครัวประสบกับปัญหาทางการเงินมันจึงเป็นเรื่องยากที่พ่อและแม่ของเขานั้นจะส่งเงินให้ลูกเดินทางไปแบบนั้นได้ทุกวันสุดท้ายวินนี่จึงย้ายไปอยู่กับลุงยูริซิสที่เปียดาเดในเซาเปาโลซึ่งอยู่ใกล้กับสนามซ้อมมากขึ้นที่นั่นทำให้เขาสบายใจและยึดสังเวียนโตเล็กเป็นบ้านหลังที่สองวินนี่ใช้แววโดดเด่นจนกลายเป็นแข้งเบอร์หนึ่งประจำทีมถึงขั้นได้รับหมายเลขสิบเป็นเครื่องการันตีว่าเขานั้นสำคัญกับทีมขนาดไหน สกิลฟุตซอลเติมเต็มการเอาตัวรอดในพื้นที่แคบจนทำให้เขานั้นเป็นเด็กที่เลี้ยงบอลได้เก่งมากๆ อันที่จริงชีวิตของเขาก็เกือบจะไม่ได้เป็นนักฟุตบอลแล้วนะครับ เมื่อตอนอายุ เก้า ขวบ พ่อแม่พาเขาไปสมัครเข้าศูนย์ฝึกเยาวชนของฟลาเมงโก แต่สโมสรก็แจ้งว่าต้องให้วินนี่รออีกสักปีคอยมาดูกันใหม่ตอนอายุ สิบ ขวบ ถึงแม้จะเป็นการรอคอยที่มีความหวังแต่วินนี่ที่ยังเด็กมากจนไม่ได้เข้าใจเหตุผลอย่างถ่องแท้ เขารู้สึกอยากกลับไปเล่นฟุตซอลอย่างถาวรไปเลย แต่เป็นพ่อแม่ที่อธิบายและปลอบโยนให้เขาตั้งใจอดทนรอมัน สู่ฟลาเมงโกพออายุได้ครบ สิบ ปีนะครับวินนี่ก็กลับไปทดสอบฝีเท้าอีกครั้ง และเขาสอบผ่านมันแทบจะในทันทีพ่อจึงให้ของขวัญแก่เขาด้วยการซื้อตั๋วฟุตบอลพาลูกชายชมเกมฟลาเมงโกณสนามเอสตาดิโอลูโชบาเซเลโลช่วงแรกที่ฟลาเมงโกดูจะลำบากสักหน่อยนะครับเพราะสนามฝึกซ้อมนั้นห่างจากบ้านถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตร มันจึงเกิดการโยกย้ายครั้งใหญ่พ่อไปหางานทำที่เซาเปาโลเพื่อหารายได้ที่ดีขึ้น ส่วนแม่ก็ย้ายมาอยู่กับวินนี่ที่บ้านของลุงเพื่อเป็นคนที่คอยไปรับไปส่งลูกชายเพื่อไปซ้อมเธอไปนั่งรอลูกชายที่สวนสาธารณะอย่างอดทนหลายชั่วโมงเพื่อรอรับเขากลับบ้านซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับสถานะทางการเงินของครอบครัววินิซิอุสก็ดีขึ้นมีการซื้อรถตู้เพื่อรับส่งลูกชายจากที่พักสู่สนามซ้อมอย่างจริงจังไม่ต้องเหนื่อยคุณแม่อีกแล้ววีนี่เริ่มต้นเล่นแบ็กซ้ายในทีมเยาวชนแต่ด้วยทักษะที่มากล้นก็ทำให้เขาถูกดันขึ้นไปเล่นเกมรุกมากขึ้นและกลายเป็นเบอร์หนึ่งในอะคาเดมี่อยู่หลายปี บอลบอยประเดิมสนามวีนี่ได้ประเดิมสนามให้กับฟลาเมงโกชุดใหญ่อย่างเป็นทางการหลังผ่านไป สิบ ปี ตั้งแต่ที่พ่อของเขาพาไปทดสอบฝีเท้าที่อะคาเดมี่แต่ก็ไม่วายโดน commentator อย่างทีมวิกตอรี่พูดติดตลกว่าวินิซิอุสเดบิวต์เกมแรกด้วยรูปลักษณ์ที่เหมือนกับเด็กเก็บบอลที่ลงสนามมาโดยไม่มีคนทันสังเกต การเปรียบเทียบที่ดูถูกคนอื่นแบบนั้นจบลงด้วยเวลาอันสั้นนะครับเมื่อวีนี่พิสูจน์ว่าเขากลายเป็นผู้เล่นที่ดีที่สุดในสนามเกมวันนั้น มันทำให้ตาทีมวิกตอรี่ถึงกับตกตะลึงไม่เห็นเจ้าหนูบอลบอยที่เขาว่าทำประตูได้และฉลองด้วยสไตล์อันเป็นเอกลักษณ์ของเขามากมาย ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเพียงสองวันที่ลงสนามฟลาเมงโกก็จับเขาต่อสัญญาทันทีแถมยังห้อยค่าฉีกสัญญาไว้สูงถึง สี่สิบห้า ล้านยูโร มันเป็นการตัดสินใจอย่างรวดเร็วของบอร์ดบริหาร เพราะพวกเขาแน่ใจว่ามันจะต้องเป็นมหากาพย์แน่ๆ หากทีมทั่วยุโรปได้เห็นฝีเท้าของวีนี่ในสักวัน รู้หรือไม่ครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคือทีมแรกๆที่ให้ความสนใจในตัวเขา แต่น่าเสียดายนะครับที่เอ็ดวูดเวิร์ดกลับโป๊แตกไม่สามารถเจรจากับฟลาเมงโกได้สำเร็จแม้มันจะใกล้กับการคว้าตัวอยู่แล้วก็ตาม เอล กลาซิโก้ย่อมๆเมื่อชื่อเสียงของวีนี่เริ่มกระจายไปไกลในยุโรปมันจึงตามมาด้วยสโมสรมากมายที่ขายขนมจีบให้กับเขา สุดท้ายก็เหลือเพียงแค่สองทีมที่ห้ามหันกัน นั่นคือคู่รักคู่แค้นแห่งลาลิก้าอย่างบาร์เซโลนาปะทะกับเรอัลมาดริด มีรายงานว่าบาร์ซ่าบอกให้เนย์มาร์โทรหาวินี่เพื่อโน้มน้าวให้มาค้าแข้งด้วยกันที่แคว้นคาตาลัน ซึ่งมันกลายมาเป็นตัวเลือกแรกของวินี่ เพราะเขาหลงรักในทีมนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แต่ปัญหาก็มาเกิดขึ้นเมื่อบาร์ซ่าลังเลในค่าตัวที่สูงเกิน และอายุที่น้อยจนไม่อาจทนรอให้ครบกำหนด จุดนั้นจึงเป็นจุดที่มาดริดเข้ามาแทรกตรงกลางและจ่ายเงิน สี่สิบหก ล้านยูโรให้กับฟลาเมงโกทันที พร้อมมอบโอกาสให้วินนี่ได้เล่นกับทีมรักไปจนถึงเดือนกรกฎาคมปี สองพันสิบแปด เพื่อโอกาสในการเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ที่มากขึ้น และเพื่อให้ครบ สิบแปด ปีบริบูรณ์ที่สามารถย้ายสู่แผ่นดินสเปนโดยไร้ปัญหา สู่รั้วราชันวินนี่กลายเป็นแข้งเรอัลมาดริดอย่างเต็มตัวในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบแปด ได้รับหมายเลข ยี่สิบแปด ที่แผ่นหลัง และได้ลงเล่นเป็นครั้งแรกในช่วงท้ายเกม พบกับเพื่อนบ้านอย่างแอตเลติโกมาดริดในวันที่ ยี่สิบเก้า กันยายนปีเดียวกันก่อนจะมาออกสตาร์ทเป็นตัวจริง เกมพบกับเมริยาในโกปาเดเรและยิงประตูมีส่วนช่วยให้ทีมชนะไป สี่ต่อศูนย์ พร้อมรางวัล Man of the Match ที่มาก้ามอบให้ เอาจริงๆแล้ววินนี่ย้ายมาถูกช่วงถูกเวลานะครับ เพราะเรอัลมาดริดภายใต้การทำทีมของโค้ชหลายคนทั้งโลเปเตกีโซลารีและเซเนดีซีดานนักเตะนั้นเจ็บกันเป็นว่าเล่นเลยครับบวกกับซีดานนั้นก็ให้โอกาสเขาลงสนามเยอะพอสมควร สองฤดูกาลแรกลงเล่นทุกรายการไปกว่า หกสิบเก้า เกม จนกระทั่งซีซั่น สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด เรอัลมาดริดในมือของเซเนดีซีดานปีสุดท้าย วีนี่ก็ได้เป็นแข้งตัวหลักให้กับสโมสร เพราะเอแด็น อาซาร์คู่แข่งโดยตรงทางปีกซ้าย ก็เจ็บเกือบๆทั้งฤดูกาล วินี่ลงเล่นในลาลีกาไปถึง สามสิบห้า เกม ยิง สาม จ่าย ห้า ถือว่าไม่ได้แย่มากนักนะครับ ถึงแม้ฟอร์มโดยรวมอย่างละเอียดจะยังไม่แน่นอนมากพอ กระทั่งซีซั่นถัดมาวีนี่พัฒนามากขึ้นกว่าเดิมนะครับ เขาเพิ่มเติมเรื่องการจบสกอร์ที่ดีขึ้น ปิดฤดูกาลด้วยการลงเล่นมากถึง ห้าสิบสอง เกมทุกรายการยิง ยี่สิบสอง ประตูกับอีก ยี่สิบ แอสซิสต์เขากลายเป็นสตาร์ไปแล้วเรียบร้อย ต่อยอดมาจนถึงซีซั่นนี้ที่กำลังจะจบลงอย่าง สองพันยี่สิบสอง สองพันยี่สิบสาม วีนี่ก็หวดไป ยี่สิบสาม ประตู ยี่สิบเอ็ด แอสซิสต์จาก ห้าสิบสี่ เกม ถึงแม้ทีมจะไร้แชมป์ก็ตาม แต่จะบอกเลยว่าตัวเลขที่เห็นนั้นเป็นแค่ส่วนหนึ่งเท่านั้น เพราะยามที่เขาลงสนาม เขาจะเล่นได้อย่างยอดเยี่ยมและมีประโยชน์อย่างมาก แม้จะมีปัญหาในการควบคุมอารมณ์ไปหน่อย แต่สิ่งนี้จะโตขึ้นตามวัยของเขา เพราะตอนนี้เขายังคงอยู่ในช่วงวัยดาวรุ่งในวงการฟุตบอลอยู่เลย สไตล์การเล่นวินนี่เป็นปีกโดยธรรมชาติโดยยังสามารถเล่นเป็นหน้าต่ำได้ในระบบหน้าคู่ โดยสเต็ปเท้าแลบๆนะครับและทักษะที่ฉูดฉาดราวกับงานสาดสีของแจ็คสันพอลล็อก เขาสามารถวิ่งผ่านแนวรับในการดวลตัวต่อตัวได้สบายๆ วินนี่มักพาตัวเองไปอยู่ในพื้นที่กว้างและ mark จุดเพื่อโจมตีโดยการตัดเข้าใน ถ้าใครรู้สึกคุ้นๆให้นึกถึงเนย์มาร์และโรบินโญ่นะครับ การเล่นของเขาอาจจะเป็นเบอร์ต้นๆของโลก แต่เรื่องการยิงต้องฝึกกันอีกมากมาย เขาเป็นปีกแซมบ้าที่นำพาความ entertain มาสู่แฟนบอลด้วย trick แปลกๆเขาทำมันไปเพราะมีความสุข ถึงแม้มันจะสร้างความรำคาญไปบ้างแต่มันก็ unique สิ่งที่เป็นข้อดีอีกอย่างคือการวิ่งโดยไม่มีบอลนะครับวีนี่จะไม่อยู่เฉย เขาพยายามจะวิ่งหาพื้นที่ให้ตัวเอง เพื่อรองรับการจ่ายบอลจากเพื่อนร่วมทีมเสมอ มันนำความยืดหยุ่นมาสู่เกมรุกของทีม ในช่วงแรกๆที่เขาเล่นให้กับเรอัลมาดริดนะครับวินนี่มีฟอร์มการเล่นที่น่ากังวลพอสมควรด้วยวิธีการเล่นที่มั่นใจเกินเหตุและหวงบอลจนนำมาซึ่งการเสียบอลและเสียจังหวะในเกมรุก และการตัดสินใจของเขายังคงอ่อนด้วยประสบการณ์และความเข้าใจทำให้เกือบทุกครั้งในพื้นที่สุดท้ายมักจบลงด้วยการเลือกเส้นทางที่ไม่ถูกต้อง แต่ในสองฤดูกาลหลังสุดเราก็ได้เห็นกันแล้วว่าวินนี่ปรับตัวได้ดีขึ้นชนิดที่ผิดหูผิดตาไปไกลเลยทีเดียว ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะเขาโตขึ้นและมี mentor ที่ดีอย่างคาริมเบนเซม่าที่ตอนนี้เปรียบเสมือนคู่หูต่างวัยของวินนี่ไปแล้วในเกมรุก การจ่ายบอลของวินนี่แม่นยำมากขึ้นทั้งเปิดหวังผลไปหน้าประตูหรือจ่ายเข้าไปที่จุดทำการของเทพเบนซ์รวมถึงการทำประตูที่ไม่ได้เลือกที่จะแปเล่นทางอย่างเดียว เราได้เห็นเขายิงประตูอย่างหนักหน่วงมากขึ้น และด้วยเส้นทางยังเหลืออีกไกลวินนี่จะพัฒนาได้อีกแน่นอน ไม่มีสิ่งใดที่ต้องเป็นห่วงเลย อนาคตจะเป็นอย่างไรตอนนี้ชีวิตของวีนี่ในเส้นทางฟุตบอลนั้นถือว่ากำลังสวยงามที่เรอัลมาดริดนะครับเขากลายเป็นตัวหลักของสโมสรไปแล้วเรียบร้อยด้วยในทีมชาติบราซิลถึงแม้คู่แข่งจะเยอะก็จริงแต่เขาก็มีข้อได้เปรียบนะครับนั่นคือฟอร์มที่ยอดเยี่ยมในปัจจุบันและอายุที่ยังน้อยเพียงแค่ ยี่สิบสอง ปีเท่านั้นโอกาสของเขายังมีอยู่เสมอหากยังต่อยอดชีวิตการค้าแข่งได้ดีไปเรื่อยๆการที่นักเตะบราซิลอายุน้อยๆแบบนี้ได้ลงเล่นกับทีมใหญ่ๆอย่างเรอัลมาดริดไปเกินหนึ่งร้อยเกมมันหาได้ยากในยุคนี้การให้โอกาสมันคงไม่พอนะครับเพราะถ้าหากเด็กเหล่านั้นไม่เก่งจริงคงคว้าโอกาสไว้ไม่ได้เนย์มาร์เป็นสตาร์ตั้งแต่อายุยังน้อยกับซานโตสพัฒนาจนกลายเป็นแข้ง world class กับบาร์เซโลนาและกลายเป็นเสาหลักให้กับ เป เอส เช เส้นทางของวินนี่ก็เป็นแบบนั้นได้เช่นกันหากแรงใจผลักเขาได้มากพอสู่ปณิธานที่ตั้งเอาไว้บนยอดเขาแห่งชีวิตแต่ไม่ว่ายังไงทีมงานฟุตบอลแม็กซ์ก็ขอเอาใจช่วยวินนี่ผ่านพ้นช่วงวิกฤตที่โดนผู้อื่นกระทำเหยียดเชื้อชาติไปให้ได้และขอให้การเหยียดไม่ว่าจะรูปแบบไหนจบๆลงไปสักที และหากชอบคลิปของ FootballMax อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูกันด้วยนะครับหากท่านใดมีข้อสงสัยหรืออยากติชมและเสนอแนะสามารถเข้ามาคุยกับเราได้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับเพราะทุกวันคือฟุตบอล FootballMax